โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในโปรเจกต์ดาบพิฆาตอสูรกันต่อ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึง 10 แนวคิดน่าสนใจในเรื่องนี้กันนะฮะ ก็เนื้อหาบางส่วนอาจจะมีการ spoil ดังนั้นถ้าหากว่าใครยังไม่พร้อมก็ปิดคลิปไปก่อนก็ได้นะฮะ วันนี้เรามาเริ่มในหัวข้อที่ 1 กันนั่นก็คือหากทันจิโร่เนี่ยอยู่บ้านนะฮะ สมมุติเลยว่าตอนเริ่มเรื่องนะฮะทันจิโร่เนี่ยตัดสินใจไม่ออกไปขายถ่านนะก็มีความเป็นไปได้ว่าจะต้องตายหรือไม่ก็กลายเป็นอสูร แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นอย่างหลังนะฮะทันจิโร่เนี่ยจะกลายเป็นอสูรที่มีศักยภาพมากกว่าเนซึโกะด้วยซ้ำนะฮะและยังสามารถชนะดวงตะวันได้ไวกว่า ซึ่งผมมองว่าไอ้เส้นเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจ เพราะว่าหากเวลาผ่านไปนะฮะมันมีสิทธิ์ที่ทันจิโร่เนี่ยจะได้สติกลับคืนมา แล้วก็ตัดคำสาปของมูซันเหมือนกับที่เนซึโกะทำได้ กลายเป็นอสูรที่นอกจากจะชนะดวงตะวันแล้วนะฮะก็ไม่ตกภายใต้อยู่ในการควบคุมของมูซัน และก็ไม่จำเป็นต้องกินคนนะฮะก็คือใช้การนอนฟื้นตัวด้วย ก็จะกลายเป็นตัวบั๊กที่สุดในเรื่องเลย พอถึงจุดจุดหนึ่งนะฮะก็ต้องได้เจอกับกลุ่มนักล่าอสูรแล้วก็อาจจะได้เข้ากลุ่มด้วย ซึ่งความพิเศษของทันจิโร่เนี่ยก็คือแบบโดนแดดไม่เป็นไรใช่ไหมดังนั้นแล้วคางายะเนี่ยจะต้องให้ความสนใจมากเพราะว่าไม่กินคนด้วย และต่อให้พวกเสาหลักจะไม่เห็นด้วย แล้วก็ใช้ดาบไอ้นิจิรินเนี่ยพยายามจะฟันคอแล้วก็ฆ่าทันจิโร่แต่มันก็จะไม่ได้ผลฮะเพราะว่าดาบนิจิรินเนี่ยฆ่าทันจิโร่ไม่ได้ เพราะว่า ดาบนิจิรินเนี่ยมันเป็นดาบอาบแสงอาทิตย์ใช่ไหมล่ะฮะดังนั้นแล้วในเมื่อทันจิโร่ไม่ได้รับผลจากแสงแดดมันก็ไม่สามารถฆ่าทันจิโร่ได้ ดังนั้นแล้วพวกเสาหลักเนี่ยก็จะต้องคุ้มครองไม่ให้ทันจิโร่เนี่ยโดนมูซันกินเข้าไปแทน ผมว่าเส้นเรื่องนี้ถ้าหากว่ามันมีแบบ what if เนี่ยก็คงจะเป็นอะไรที่สนุกมากแน่ๆ ทีนี้ก็จะเป็นแนวคิดที่2นะฮะนั่นก็คือหากซาบิโตะไม่ตาย สมมุติเลยในการสอบคัดเลือกนะฮะซาบิโตะเนี่ยไม่ตายในการคัดเลือกครั้งนั้น แล้วก็จะบอกเลยว่าการคัดเลือกนั่นน่ะจะไม่มีใครตายเลยสักคนนะฮะและไม่ต้องสงสัยเลยว่าเสาหลักวาลีเนี่ยจะต้องเป็นของซาบิโตะอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะว่าซาบิโตะเนี่ยเก่งกว่ากิยูมากเลยนะฮะเส้นเรื่องนี้ก็จะทำให้กิยูเนี่ยเป็นคนที่ร่าเริงด้วย เพราะว่าซาบิโตะไม่ตายไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำตัวหม่นหมองไงก็จะมีซาบิโตะเป็นเพื่อนทำให้กียูยิ้มแย้ม character เนี่ยมันจะผิดจากที่เราเห็นเลย และก็คงจะเลื่อนขั้นเป็นคิโนเอะเนี่ยตามมาแน่นอน เท่านั้นไม่พอฮะในการสอบคัดเลือกครั้งถัดไปเนี่ยมาโคโมะนะฮะก็จะไม่ตายด้วยแล้วก็สอบผ่านทั้ง 3 คนก็จะกลายเป็นคู่หู trio สุดแกร่งไปด้วยกันเลย ผมอยากจะเห็นอยู่เหมือนกันนะแต่น่าเสียดายที่ไม่มีโอกาสได้เห็นโอเค ต่อมาก็จะเป็นแนวคิดที่ 3 นั่นก็คือ หากมูซันเป็นฝ่ายชนะสมมุติเลยนะฮะว่าหากมูซันเนี่ยกวาดล้างนักล่าอสูรจนหมด แล้วก็พิชิตดวงตะวันได้สำเร็จเขาจะทำอะไรเป็นอย่างต่อไปถ้าหากว่าเดาจากนิสัยแล้วนะฮะมูซันเนี่ยไม่ใช่พวกที่อยากจะครองโลกอะไรประมาณนั้นเลย เขาก็แค่อยากจะใช้ชีวิตอู้ฟู่ร่ำรวย แล้วก็ทำตามใจตัวเองก็แค่นั้น ไม่งั้นก็คงจะไม่แบบลงทุนเปิดบริษัทขนส่ง แล้วก็ไปมีเส้นสายกับคนมีอิทธิพลตั้งมากมายนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม้มูซันจะอยู่มาเป็นพันปีนะฮะ แต่เขาก็แทบที่จะไม่ได้ฆ่าคนเล่นๆเลยนะฮะ หลักๆเลยก็คือมี 2 อย่างก็คือฆ่าคนเพราะว่าหิวไงต้องกินนะฮะ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า แต่ว่าแบ่งเลือดให้และมันดันรับเลือดไม่ไหวก็เลยตาย ก็คือรวมๆส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ฆ่าเพื่อความสนุกนะฮะ แถมมูซันเนี่ยมีความอดกลั้นมากอย่างเหลือเชื่อเลย ย้อนกลับไปที่อาซากุสะนะฮะ ตอนที่ไอ้พวกคนเมาเนี่ยมันเดินมาชนมูซัน จริง ๆ ตอนนั้นเนี่ยมูซันกะจะไม่ทำอะไรแล้วนะฮะ ก็คือขอโทษแบบสุภาพมากบอกขอโทษครับตอนนี้ผมกำลังรีบนะ แต่ไอ้คนน้องเนี่ยมันดันไปพูดจี้จุดใจดำของมูซันไงว่าหน้าซีดเหมือนใกล้ตายเลย ซึ่งคำคำนี้เนี่ยสำหรับมูซันเนี่ยมันเป็นคำที่ทำให้เขาปรี๊ดแตกมาก เนื่องจากว่าวัยเด็กเนี่ยมูซันเป็นคนที่ร่างกายอ่อนแอนะก็คือจะตายให้ได้ตลอดเวลา ดังนั้นเขาจึงกลัวความตายมากๆ พอโดนทักว่าหน้าซีดเหมือนใกล้ตายเนี่ยโอ้โหฟิวขาดเลย ดังนั้นผมเดาว่าถ้ามูซันชนะนะฮะเขาก็คงจะทำแบบเดิมต่อไปนั่นแหละ ก็คืออยากจะใช้ชีวิตแบบคนมีกระตัง ซื้อของแบรนด์เนม ศึกษาสิ่งใหม่ๆ เจอใครขวางหูขวางตาก็ฆ่าเท่าที่จำเป็นอะไรประมาณนั้นนะฮะหรือว่าถ้าหากว่าเบื่อเบื่อเขาไม่อยากจะกินมนุษย์แล้วเขาก็คงจะหาทางแก้ วิธีที่ทำให้เขาไม่จำเป็นต้องกินมนุษย์แบบทามโยะก็ได้กินแค่เลือดน้อยๆก็พอ พออยู่มาจนถึงปัจจุบันนะฮะ หากอิงจากภาคแยกนะฮะ ก็คือเป็นภาคที่แบบติดตลกอ่ะ เป็นภาคโรงเรียนเงี้ย มูซันนะฮะก็คงจะไปเล่นการเมืองในยุคปัจจุบันนี่แหละ ก็คืออยากจะเป็นนักการเมืองไง enjoy กับชีวิตที่ตนอยู่เหนือกว่าคนอื่นไปแบบนั้นนั่นแหละ ทีนี้ก็จะเป็น แนวคิดที่ 4 นะฮะ หากโคโตฮะเห็นด้วยกับโดมะ สมมุติเลยนะฮะว่าตอนที่โคโตฮะเห็นโดมะกำลังกินผู้ศรัทธาเนี่ยแล้วไม่หนีไปจากอาราม แล้วก็เห็นด้วยว่าสิ่งที่โดมะทำเนี่ยก็ไม่ได้ผิดนะ นั่นอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกในตัวของโดมะเลยก็ได้ หากได้มีโอกาสอยู่กับโคโตฮะนานกว่านั้นนะฮะบางทีโดมะอาจจะเกิดความผูกพันขึ้นมาก็ได้ เพราะว่าตอนนั้นน่ะยังไม่ได้สนิทกันนะฮะ แต่ว่าโดมะก็ถูกชะตาเพียงพอที่จะไม่อยากจะกินโคโตฮะนะก็คือจะให้อยู่จนแก่ตายไปเลยอยู่ด้วยกันนี่แหละ ซึ่งจุดนี้ผมมองว่าโดมะเนี่ยเริ่มมองเธอต่างจากผู้หญิงธรรมดาคนอื่นๆที่เขามีไว้กินเฉยๆแล้วนะฮะ หากถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นมิตรภาพหรือไม่ก็ความรักไง และหากโดมะเปลี่ยนใจและไม่อยากจะให้เธอแก่ตายนะ บางทีเขาก็อาจจะแบ่งเลือดให้มูซันเนี่ยไปพิจารณาทำให้กลายเป็นอสูรแล้วก็จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ส่วนอิโนสุเกะที่เป็นลูกของโคโตฮะนะฮะก็คงจะได้โดมะนี่แหละเป็นพ่อบุญธรรม เรียกพ่อสิลูก และอาจจะเปลี่ยนเป็นอสูรไปด้วยเช่นกันนะฮะทีนี้ก็จะเป็นแนวคิดที่ 5 หากทันจิโร่ไม่ได้ไปที่อาซากุสะถ้าหากว่าสมมุติเลยภารกิจเนี่ยทันจิโร่ไม่ได้ไปที่นั่นและไปที่อื่นแทน ในเวลานั้นนะฮะมูซันเนี่ยอาจจะเจอทามโยะที่เดินอยู่แถวนั้นด้วยบังเอิญก็ได้ เพราะว่าตอนนั้นทั้งคู่น่ะอยู่ใกล้กันมากเลยนะฮะและถ้าหากว่าทามาโยะดันเผลอโดนเจอตัวเขาเนี่ยก็อาจจะไม่รอดและก็ทำให้ยาที่เธออุตส่าห์พยายามจะคิดค้นเนี่ยที่เอาไว้ใช้ในการต่อสู้ในภายหลังเนี่ยมันทำไม่เสร็จนะฮะและท้ายที่สุดเหล่านักล่าอสูรก็จะต้องล่มสลายด้วยฝีมือของมูซันแน่นอนดังนั้นแล้วการปรากฏตัวที่นั่นของพี่ทันจิโร่ที่ทำให้มูซันเนี่ยผวาจนต้องหนีเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแล้วฮะเพราะว่าหากทันจิโร่ไม่ไปในตอนนั้นผมบอกเลยว่ามีโอกาสที่ทั้งสองคนนี้จะเจอกันสูงมากนะฮะทีนี้ก็จะเป็นแนวคิดที่ 6 หญิงสาวที่มาดูตัวกับฮากาเนซึกะคือใครในฉบับนิยายอันนี้จะเป็นเหตุการณ์ขยายความหลังจากที่จบหมู่บ้านช่างตีดาบแล้วโดยที่ฮากาเนซึกะเนี่ยได้ทำการดูตัวกับสาวสวยรายหนึ่งที่หน้าตาเหมือนมิซึริยังกะแกะเลยนะฮะถ้าหากให้ผมเดานะฮะผมจะเดาว่านั่นอาจจะเป็นน้องคนใดคนหนึ่งของมิซึรินั่นแหละฮะเพราะว่าจุดนี้เนี่ยจะช่วยขยายความได้ว่าทำไมเทสจินถึงมีรูปสาวๆเหล่านี้ได้เพราะว่ารูปเหล่านี้เนี่ยอาจจะนำมาจากเครือญาติของสมาชิกในกลุ่มนักล่าไงฮะถ้าไปแอบถ่ายนี่คือโดนจับอ่ะผิดกฎหมายนะและเป็นการอธิบายได้ว่าทำไมนะฮะหน้าตาถึงเหมือนมิซึริก็เพราะว่าเป็นพี่น้องกันสายเลือดเดียวกันหน้าก็ต้องคล้ายได้นะฮะผมว่าแนวคิดคนนี้ของผมเนี่ยมีความเป็นไปได้เพราะว่ามิซึริเนี่ยมีน้องอีกตั้ง4คนใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วทำไมมันจะไม่มีโอกาสเป็นไปได้ ทีนี้ก็จะเป็นแนวคิดที่7นะฮะ กองทัพโยริอิจิเซโรชิกิอย่างที่รู้ๆกันฮะว่าบรรพบุรุษของโคเทสึนั้นเป็นคนสร้างหุ่นกลคาราคุรินี้ขึ้นมาและแม้ว่ามันจะเก่าแก่กว่า300ปีแล้วแต่มันก็ยังทำทันจิโร่ที่แบบผ่านระดับกิวทาโร่มาเหนื่อยแทบตายได้ไม่อยากจะคิดเลยว่าตอนมันสภาพดีที่สุดเนี่ยมันจะโหดได้ขนาดไหนผมเลยลองคิดเล่นๆว่าหากบรรพบุรุษของโคเทสึเนี่ยทำไว้สักพันตัวแล้วกันสักพันตัวเลยคงจะเป็นกำลังสำคัญที่ดีให้กับเหล่านักล่ามากมันอาจจะไม่ถึงขั้นปราบระดับข้างขึ้นได้นะฮะแต่ผมบอกเลยว่าถ้าหากว่าพวกข้างแรมมาเจอเข้านี่คือเกรงไม่น้อยน่าเสียดายที่กว่าจะสร้างได้สักตัวมันซับซ้อนจนเกินไปฮะไม่งั้นแล้วก็นี่อาจจะเป็นหนึ่งในไพ่ตายของกลุ่มนักล่าเลยทีเดียวดีไม่ดีเนี่ยมันอาจจะมีรุ่น Mark 2 Mark 3 ออกมาก็ได้แบบโหดยิ่งกว่าเดิมเงี้ยน่าสนใจนะฮะน่าสนใจน่าเสียดายที่มันมีแค่ตัวเดียวโอเคทีนี้ก็จะเป็นแนวคิดที่8นะฮะเกณฑ์การขึ้นสวรรค์ลงนรกที่แปลกๆเป็นอะไรที่น่าสนใจและก็น่าจะคาใจผมแล้วก็หลายๆท่านไม่น้อยเนื่องจากว่าในดาบพิฆาตอสูรนั้นมีการบอกกล่าวถึงสวรรค์นรกและก็การเวียนว่ายตายเกิดชัดเจนนะฮะแต่ไอ้ที่แมงๆก็คือเกณฑ์คัดคนไปสวรรค์นี่แหละซึ่งกรณีนี้มันมีประเด็นตรงดาคินะฮะคือกิวทาโร่ไปนรกเนี่ยอันนี้เรื่องธรรมดาแต่ทำไมดาคิเนี่ยถึงมีสิทธิ์ได้ไปสวรรค์วะเนี่ยคือหลายๆคนอาจจะเคยบอกผมว่าเฮ้ยน้องเป็นอสูรตั้งแต่เด็กอะไรแบบนี้หรือเปล่าคำตอบคือมันไม่ใช่ฮะดูแบบลุยเป็นตัวอย่างดิอันนั้นก็น่าสงสารพอๆกันนะฮะเป็นเด็กเหมือนกันด้วยซ้ำแล้วก็แบบยังต้องลงนรกพร้อมกับพ่อแม่เลยก็คือพ่อแม่ตัดสินใจลงนรกไปด้วยนะฮะไหนจะแม่ของซาเนมิอีกอันนั้นก็คือฆ่าลูกโดยที่ไม่ได้มีสติเลยนะฮะก็คือไม่ได้เจตนาแต่ก็ไม่ได้ไปสวรรค์ต้องลงนรกแล้วดาคิมีสิทธิพิเศษอะไร ทำไมถึงได้ขึ้นสวรรค์ได้ หรือว่าเขากรองคนที่หน้าตาแบบเป็นสาวสวยแบบโอ้โหจิ้มลิ้มเงี้ยไปเลยสวรรค์สิทธิพิเศษ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะผมบอกเลยว่าโอ้โหคนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยลงนรกชัวร์ๆเหอะ แม้ผมจะเข้าใจว่าที่ทำซีนนี้ก็เพื่อที่จะเพิ่ม Impact ให้คนอินนะฮะ แต่พอมาคิดดูดีๆแล้วมันตลกฮะได้ขึ้นสวรรค์เพราะว่าหน้าตาสาสวยอย่างเงี้ยทุยทีนี้ก็จะเป็นแนวคิดที่ 9 การปั๊มอายุที่มากเกินไปของตระกูลอุบุยาชิกินะฮะเป็นที่รู้ๆกันดีว่าตระกูลนี้เนี่ยติดคำสาปมาจากมูซันทำให้อายุขัยของบุตรชายในตระกูลนี้จะไม่มีทางเกิน 30 นะฮะส่วนลูกสาวเนี่ยหากจะรอดตายก็ต้องรีบเปลี่ยนนามสกุลแล้วก็แต่งงานหนีตายก่อนอายุ 13 นั่นจึงทำให้ตระกูลนี้เนี่ยต้องพึ่งหญิงสาวจากทางนักบวชเพื่อปั๊มลูกแล้วก็ต่อชีวิตไปเรื่อยๆแต่พอคำสาปของมูซันมันคลายไปนะฮะไอคนที่ซวยก็คือคิริยะเลย <laughs> คนซวยนี่คือคิริยะเลยแบบชิบหายและนั่นก็เพราะว่าการต่ออายุจนเกินไปของรุ่นบรรพบุรุษนะฮะมันเลยทำให้คิริยะเนี่ยที่ตอนนี้ไม่ติดคำสาปแล้วเนี่ยอายุมึงยืนจนเกินไปสามารถอยู่ไม่ได้จนถึงยุคปัจจุบันเลยนะฮะเป็นผลจากการที่ใช้หญิงตระกูลนักบวชต่ออายุไงสงสัยจะได้อยู่ท้าตายกับยูชิโร่แล้วก็จาจามารุไปยาวๆก็คือรู้สึกเหมือนว่าสองคนหนึ่งตัวเนี้ยจะยังติดต่อกันอยู่นะฮะเป็นเพื่อนกันคิริยะบอกกูเหลือผมแค่3เส้นแล้วกูเป็นปังปอนแล้วให้กูตายไปเกิดไปเถอะกูทรมานแล้วจะให้กูอยู่ไปอีกนานเท่าไหร่เนี่ยอีก100-200 ปีเลยหรือเปล่าฮะโอเคต่อมาก็จะเป็นแนวคิดสุดท้ายแนวคิดที่10นะฮะ ทำไมนกกระจอกถึงเลือกเซนอิสึ เรื่องนี้จะ dark หน่อยนะฮะอุโคงิหรือว่านกกระจอกของเซนอิสึนั้นน่ะพ่อแม่โดนอสูรฆ่าตายนะก็เลยอยากจะทำตัวมีประโยชน์ช่วยในการล้มล้างอสูรแม้ว่าตัวเองจะสื่อสารไม่ได้ครับเพราะว่านกกระจอกเนี่ยมันพูดไม่ได้แต่รุ่นพี่อีกาเนี่ยก็เอ็นดูมากๆเลยนะฮะแต่การที่น้อนเนี่ยทำไมมาเลือกเซนอิสึเนี่ยผมคิดว่าคงจะมาจากที่เซนอิสึเนี่ยเป็นคนใจดีฮะและก็น่าจะเป็นคนที่น่าเป็นห่วงที่สุด น่าเป็นห่วงที่สุดในเหล่าทุกคนที่แบบผ่านการคัดเลือกแล้วคือแบบนอกจากจะขี้โวยวายขี้กลัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องคอยดูแลไงก็เลยแบบเลือกไอ้นี่ดีกว่ามันน่าช่วยเหลือดีแต่ถ้าหากผมเป็นน้อนนะผมจะบอกว่าไปเลือกทันจิโร่เหอะเพราะว่าทันจิโร่เนี่ยสามารถเข้าใจที่นกกระจอกจะสื่อสารได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ10แนวคิดน่าสนใจของดาบพิฆาตอสูรเอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ